กำลังลงลูกปลาทับทิมครับ ปลาทับทิมเล็ก หกพันตัว หนึ่งกระชังสองสามสี่ห้ากระชังครับ ห้ากระชัง ถุงละร้อยห้าสิบครับ
I don't know you. <laughs>
โอเค get the bag
ถุงละร้อยห้าสิบหกพันตัว จะเป็น สี่สิบถุงครับ
ไปอำเภอยังจะโอนเหนือตามเส้นทางอยู่ไปทางไหน
สี่สิบถุงก็ประมาณ หกพันครับ แถมใบห้าพันพอดีครับ
I got video.
อืม
หก
เอาใส่คุณบอก
Before.
แล้ว
ใส่คุณบอก
No, no, no.
หกแล้วแม่เอามาผมถุงหนึ่ง อะไรครับ เจ็ดอ่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดถุง
เหลืออยู่เจ็ดถุง
Because uh,
สิบสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
uh,
โอเคครับพอดีครับ
all going in
อ๋อ
to the next now.
มาอีกเนาะ เราเราถ่ายรูป
Uh,
ปลาทับทิมน้อยครับ
okay.
อืม ซุ่มใหญ่อยู่ข้างนอกเบิดเลยครับ